ด้วยความรัก นางเมรีดั้นด้นติดตามพระรถเสนไป ถึงแม้จะต้องผจญกับยาวิเศษทั้ง6สี จนต้องบุกน้ำลุยไฟ นางก็ยังไม่ย่อท้อ ในที่สุด นางก็หมดเรี่ยวแรงจนไม่อาจไปต่อ นางจึงได้แต่วิงวอนขอร้องให้พระรถเสนกลับไปครองรักกับนางดั่งเดิม พระรถเสนทั้งรักและสงสารนางเมรียิ่งนัก แต่ก็มิอาจตัดใจที่จะไม่ไปช่วยแม่และเหล่าป้าๆของพระองค์ได้ พระองค์จึงตัดสินใจมุ่งหน้าเดินทางต่อไป จนนางเมรีตรอมใจและกลั้นใจตายในที่สุด แต่ก่อนที่นางจะตาย นางได้อธิษฐานเอาไว้ ว่าหากชาตินี้น้องเป็นฝ่ายติดตามพี่ด้วยความรัก